ดาราขาสวยฉลองครบรอบแต่ง แปด ปีสามีคลั่งรักไม่แผ่วแถมขาเตียงมั่นคงสุดๆ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งสวยแถมดีกรีความแซ่บก็ไม่เคยแผ่วจริงๆสำหรับนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจ พูลสวัสดิ์ซึ่งปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีแล้ว แต่เรื่องดูแลตัวเองแม่ก็ให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆ แถมคุณสามีเออาทิตย์ก็ทั้งรักทั้งหลงไม่เสื่อมคลาย ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า เนื่องในวันครบรอบแต่งงาน แปด ปี แม่อ๋อมก็ได้เผยภาพแสนอบอุ่นตลอดระยะ แปด ปีที่มีสามีคนนี้เข้ามาในชีวิตพร้อมข้อความในใจว่า Happy Anniversary วันนี้ครบรอบแต่งงาน แปด ปีของเราขอบคุณที่ตลอดเวลาเอดูแลอ๋อมและลูกอย่างดีมากๆดีใจที่เราได้สร้างครอบครัวด้วยกัน จนได้มีลูกที่น่ารักที่สุดในโลกชื่อ จอมทัพสำหรับอ๋อม Love it รักคืออะไร รักของอ๋อมนอกจากพ่อและแม่แล้ว รักของอ๋อมคือการที่อ๋อมได้มีเอและจอมทัพ ครอบครัวเราคือความรักของอ๋อมทั้งหมดจริงๆ ขอให้ครอบครัวเราพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ มีความสุขมีรอยยิ้มให้กันทุกๆวันแบบนี้ ฉลองด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะรักเอแอนจอมทัพที่สุดเลยเลื่อนดูข้อความที่คุณสามีเขียนให้นะคะซึ้ง วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง แฮชแท็ก Happy Anniversary